ท่านโสภานี่เป็น พระวัดป่าบ้านตาดนะ จะว่าขายหรือซื้อกันก็แล้วแต่จะพิจารณานะ ท่านโสภานี่อยู่วัดป่าบ้านตาด แล้วเขาได้หมูมา แล้วกลัวมันจะตายหมูนะ เลย ถ้าไว้ในวัดนี่ก็ไม่ได้อีกแล้วแต่โตขึ้นมาถ้าเป็นหมูตัวผู้มันผิดคน เลยจะเอาไป ปล่อยที่ วัดดงสีชมพูมันกว้างนั่น เลยให้ท่านโสภากับ องค์หนึ่ง สององค์ไปด้วยกัน ให้เอาหมูไป ซักซ้อมความเข้าใจกันอย่างเต็มที่ก่อนที่จะให้ไปส่งหมูนะ ท่านโสภานี่องค์หนึ่งแล้วอีกองค์หนึ่งจำชื่อไม่ได้ ให้ไปส่งหมู แล้วก็เอาหมูใส่ในรถไป พระ นำหมู ไปสององค์ กับคนขับรถไป ที่พอไปถึงกลางทาง มันจะง่วงหรืออะไรก็ไม่รู้เลยหลับพระนั่นนะ หลับพร้อมกันทั้งสององค์เลย รถก็วิ่งที่นี่พระก็นั่งหลับไปนั่นนะ พอดีหมูตกลงที่ไหนไม่รู้นะ ก็ไปแล้ว พอตื่นขึ้นมาแล้วมองหาหมูไม่เห็น สุดท้ายก็ หน้าแห้งกลับมาแล้ว กลับมาก็ซักกันถามกันไปไงไปปล่อยที่ไหนที่ไหน ไม่ได้ความทั้งนั้นก็มันคนหนึ่งนอนหลับหมูมันโดดลง รถไปตกที่ไหนไม่รู้นะ พอทราบความชัดเจนแล้วก็ ศาลนี้ไม่มีศาลอุทธรณ์ตัดสินกันอย่างขาดสะบั้นเลยว่า ไม่มีเหตุผลกลไกใดเขาจะเป็นศาลอุทธรณ์ขอร้องกันว่า ก่อนที่จะไปนี่ซักซ้อมความเข้าใจกันเต็มเหนียวนะนั่น แล้วก็ให้ไป ก็ไว้วางใจกับสององค์นี้ละที่ ซักซ้อมความเข้าใจเรียบร้อยแล้วไป แล้วไปเจ้าของไปมันหลับที่นี่มันเพลินยังไงไม่รู้แล้วหลับ เนี่ยหลับทั้งสององค์ละ พอตื่นขึ้นมาไม่เห็นหมูไม่ทราบตกที่ตรงไหนนะหน้าแห้งกลับมา พอมาแล้วก็จัดการให้ออกจากวัดนี้เดี๋ยวนี้ว่างั้นเลยนะ ไล่ออกจากวัดนะมา ทะเลทลายยังไงมานี่มาอยู่นี่นะ มาสร้างวัดขึ้นทั้งวัด มีน้ำซ้ำยังมาลากหลวงพ่อ <laughs> ผู้ขับไล่นี้มาอีกนี่นะมันเป็นยังไง เข้าใจหรือยังอ่ะ ท่านโสภานี่นะ ขับไล่มาแล้วมาสร้างวัดนี่ยังไปลากเราเอามาเอาเรามาอีกเลย เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> หมูจนแต่ตายที่ไหนก็ไม่รู้แหละ แน่นอนว่าตายโดดลงรถไปแล้วตายแล้ว พระก็ถูกขับจากวัดในวันนั้นเลยล่ะให้ไปทั้งสององค์เลยนะ มาทะเลทลายยังไงมาอยู่ที่นี่นี่ <coughs> มาสร้างวัดและสร้างศาลาใหญ่อยู่นั่นนี่นะ ไม่ใช่เล็กน้อยศาลาก็ใหญ่อยู่ ศาลาวัดป่าบรรดา อาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้นั่น มันมาแข่งอาจารย์มันนะ มันมาสร้างศาลาแข่งอาจารย์มัน ถ้ามันจะแข่งจริงๆก็ให้มัน บอกท่านโสภานี่นะตีเกาะประชุมหมดจังนี่จังหวัดสุรินทร์นี่ที่ไหนเนี่ย ตีเกาะประชุมหมดจังหวัดสุรินทร์ ให้ไปต่อสู้กับหลวงตาบัวเข้าใจไหม ที่วัดป่าบรรดา ท่านว่า ถูก ท่านไล่มาแล้วมานี่มันมา สร้างศาลาใหญ่ๆมาแข่ง หลวงตา ที่นี่ให้ไปแข่งให้ตีเกาะประชุมทั้งหมดนี่นะ ให้ไปกันทั้งจังหวัดเลยไปแข่งหลวงตา ศาลา ว่าหลังนี้กับหลังนั้นหลังไหนใหญ่กว่ากัน ก็จะโดดเข้าไปศาลาหลังอยู่ข้างในนั่นถ้าสู้ไม่ได้แล้วก็จะงัดเอาศาลาหลังหน้าวัดออกมานี่หงายหมดจังหวัดเลย <laughs> เข้าใจไหมเอาให้หงายหมดจังหวัดเลยนั่น ลูกศิษย์มันสู้ครูมาสู้ได้เหรือ <laughs> มีเท่านั้นแหละพูดไปอย่างนั้น เราก็ว่าเราว่าดีฝากหมูให้ทั้งตัวท่านเอาไปแล้วเอาหมูเราไปสังหารเรียบเราขนาบขับจากวัดนั้นก็มีองค์เดียวเท่านี้แหละที่แตกต่างเขาลูกศิษย์วัดป่าบรรดานะเข้าใจไหมล่ะท่านโสภานะมาอยู่นี่นะ <laughs> ถูกไล่ออกจากวัดแล้วมาทะเลสลายมาสร้างวัดที่นี่แล้วยังมาลากเรามานี่อีกได้โธ่ของเล่นมาอะไรนี่นะวะ <coughs> เอาจริงว่าเธอ คงจะมีภูมิจิตภูมิใจภายใน ดูอาการทุกอย่างที่แสดงออกนี่ มันออกจากภายในมา ถ้ามีธรรมดาความเชื่อความเคารพเลื่อมใสธรรมดา จะไม่ถึงอย่างนี้ กำลังใจ น้ำใจน้ำบัดน้ำธรรม คงฝังใจลึกอยู่ ท่านจึงเป็นเครื่องดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเพราะกำลังแห่ง ธรรมภายในใจ ก็กลายเป็นเครื่องดึงดูดได้ไม่สงสัย เราหากไม่ถามแล้วเพราะเราในประเทศนี้แล้วเราจะไปถามยกยอหาอะไรมิแต่จะตีย้ำเข้าไปเท่านั้นเอง จะไปถามหาอะไรเท่านั้นล่ะก็มีสงสัยเท่านี้เอง ท่านคงมีอรรถมีธรรมภายในใจด้วยจิตภาวนาของท่าน จึงเป็นเครื่องดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีตามลำดับขั้นภูมิของธรรมภายในใจ แต่ว่าลำดับขั้นภูมิของใจถ้าเต็มเหนี่ยวแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ เต็มเหนี่ยวคือจิตบริสุทธิ์เต็มที่แล้วนั้น อยู่ที่ไหนก็เป็นเหมือนแม่เหล็ก อยู่ในนั้นแหละ สว่างกระจ่างแจ้งจ้าอยู่ภายในตลอด ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนไป อยู่ในที่ลับที่แจ้งอันนั้นจ้าตลอดเวลานั่นคือจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วเป็นจิตที่เลิศเลอ เหนือโลกเหนือสงสาร ถ้าเป็นจิตประเภทนั้นแล้วพอตัวทุกอย่าง เทวดาอินทร์พรหมอยู่ไม่ได้ ต้องมากราบมาไหว้จนได้นั่นแหละอย่าว่าแต่มนุษย์เราเลย เทวดามา เพราะเครื่องดึงดูดธรรมเป็นเครื่องดึงดูดสำคัญมากนะ และมีธรรมภายในใจ การแสดงออกมันจะเป็นเรื่องแปลกๆอยู่ นี่เราก็มาเห็น ท่านโสภาที่ขับมานี่นะมาสร้างศาลาได้ทั้งหลังเลยสร้างอะไรต่ออะไรเยอะแยะนี่ฮะถูกขับไล่ไปแล้วมันจะคิดตัวไง ถึงมีจิตมีใจได้มาสร้างอันนี้ทั้งหลังมันคงจะมีอะไรอยู่ในใจนั่นแหละเราก็ว่างั้นนะ เรายังไม่ถามดูเพราะ โทษอันนั้น ยังหนักกว่าการจะถาม ให้คะแนนนะมีแต่จะย้ำลงไปอีกเท่านั้นเองเข้าใจไหมเราจึงไม่ถาม <coughs> ใจเป็นสำคัญมากนะใจ